สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HeartOfBlue นะครับ ประจำวัน พุธที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับวันนี้เรามาในช่วง BeforeTheMatch นะครับ ก็เรามาพูดคุยกันก่อนเกมนะครับ Big Match นะครับ ที่เชลซีจะ เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็แข่งในเวลา ตีสองสิบห้านาทีนะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ สภาพความพร้อมเนี่ยแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับได้ ได้พูดก่อนเกมนะครับ ก็ผ่าน video conference นะครับ ผ่านทาง Zoom นะครับก็ แอป Zoom ของก็น่าจะเป็นแอปที่หลายๆคนใช้กันนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ในช่วงโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้นะครับ คือแฟรงค์แลมพาร์ดก็ได้พูดนะครับ ก่อนเกมเนี่ยก็บอกว่านักเตะไม่ไม่มีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับ ก็มี อย่างของโทโมรินะครับที่ จะต้อง พัก ไปอีกสักระยะหนึ่งครับ คือประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ แล้วก็ส่วน คารัมฮัสสันโอดอยเนี่ยยังต้อง เรียกความฟิตอยู่นะครับ อาจจะ ถ้าเต็มที่ผมมองว่าอาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับ แต่ยังไม่แบบว่าจะลงเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับ ก็ข่าวดีก็คือเชลซีจะได้จอร์จินโญ่กลับมานะ หลังจาก ติดโทษแบนนะครับ ก็นัดนี้น่าจะลงสนาม ผมก็เลยมองว่าเขาอาจจะมีโอกาสลงสนามนะครับ เวลาเจอกับทีมใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะครับ แลมพาร์ดอาจจะใช้งานเขาหน่อยนะ เพราะว่า ก็ เห็นหลายๆคนหรือหลายๆกูรูทั้งหลายก็เหมือนกับว่าคือ จอร์จินโญ่เป็นตัวที่แบบคล้ายๆคุมจังหวะให้กับเชลซีนะครับ แล้วก็อ่าเป็นคนที่ส่งบอลได้เร็วอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าผม ก็ อยากจะบอกนิดนึงนะครับว่าถ้า เกมพวกเนี้ยคือมองข้ามแผนสี่สาม กองหลังกองหลังสามไม่ได้นะ แผนหลังสามนะครับ คือมองข้ามไม่ได้นะครับ เพราะว่าเชลซีคงจะรัดกุมแน่ๆครับ เวลาเล่นเจอทีมใหญ่แล้วคือเราต้องเน้นเราต้องมีแต้มนะครับ คือถ้าเราแพ้เนี่ยมันก็ อาจจะลำบากนิดนึงนะ เพราะว่า ก่อนที่ผมจะมาอัดเนี่ยคือผมได้ดูแมนยูนะในครึ่งแรกนะก็นำอยู่ สองศูนย์ นะตอนนี้ก็ยังแข่งอยู่นะ ก็จบครึ่งแรกไปอ่ะนะครับคือแมนยูน่าจะเก็บสามแต้มได้ แต่ว่าวูฟอีกทีมหนึ่งครับที่ไล่มาเหมือนกันแล้วก็ยังเสมออยู่นะ เสมอบอลมัดอยู่นะครับ แต่คือแลมพาร์ดพูดชัดเจนนะครับในสัมภาษณ์นี้เขาบอกว่าคือเขาจะไม่ไปมองไปที่แมนยูสเปอร์วูฟหรืออะไรทีมต่างๆอย่างลิเวอร์พูลหรือแมนซิตี้คือ โฟกัสที่ทีมของเราเองก่อนนะครับ คือไม่ไม่โฟกัสกับทีมอื่นนะครับ แล้วก็ มีพูดถึงไคฮาแวร์ตซ์ด้วยนะครับ หลังจากที่มีข่าวนะครับว่าคือเหมือนมีรายงานนะแค่แค่แค่สื่อแบบ อาจจะไม่ได้น่าเชื่อถืออะไรมากขนาดนั้นนะคือเขารายงานว่าแบบเชลซีกับเรอัลมาดริดเขายื่นข้อเสนอไปนะครับ ทั้งเชลซีทั้งเรอัลมาดริดนะครับ คือเหมือนเชลซียื่นเงินมากกว่าเรอัลมาดริดนะครับ ก็ค่อยว่ากันต่อไปนะแต่ว่าผมเชื่อสนใจสนใจจริงๆนะครับสำหรับไคฮาแวร์ตซ์นะ แล้วก็ พูดถึงการต่อสัญญาของวิลเลียนแล้วก็เปโดรนะครับก็บอกว่าก็ดีใจนะครับที่ทั้งสองคนต่อสัญญากับทีมไปแล้วแต่ว่ามีทิ้งท้ายนะครับสำหรับในรายของวิลเลียนนะเพราะว่า ทางนักข่าวได้ถามไปอีกทีว่าคือมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่แบบเวลาคุยสัญญาเนี้ยแล้วจะต่อสัญญา แบบอยู่อยู่กับทีมอีกปีนึงในซีซั่นหน้าอะไรแบบนี้คือแลมพาร์ดไม่ได้พูดถึงเปโดนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างชัดเจนแน่ๆแล้วครับว่าเปโดย้ายหลังจากจบฤดูกาลนี้แน่ๆนะครับย้ายไปอยู่โรม่านะนะครับตามกระแสข่าวคือตามนั้นเลยนะครับแล้วก็ ส่วนวิลเลียนเนี่ยคือเหมือนแลมพาร์ด คือทางสโมสรแล้วก็คือตัวนักเตะก็มีการพูดคุยกันแต่คือแลมพาร์ดใช้คำว่าคุยเป็นพิเศษนะครับคือแบบ เป็นเป็นเคสที่คุยแบบ อ่าเน้นนิดนึงอะครับว่าคือเหมือนอยากจะให้วิลเลียนอยู่ต่อกับทีมในซีซั่นหน้าอะไรประมาณนี้ก็ดูกันต่อไปนะแต่ว่า หลายๆคนเชื่อว่าคือวิลเลียนอาจจะ ย้ายทีมนะในช่วงจบฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนเกมกับแมนซิตี้เนี่ยแลมพาร์ดได้บอกว่า คือต้องการเห็นการพัฒนาของทีมนะการเติบโตของทีมนะครับแล้วก็เกมกับวิลล่าเนี่ยเราทำได้ดีนะเพราะว่าเราถูกนำก่อนแล้วก็กลับมาชนะนะครับแต่ว่า เกมกับซิตี้เนี่ยเราเล่นระดับนั้นไม่ได้นะครับเราต้องยกระดับขึ้นไปอีกนะครับเราต้อง ลด ความเหลื่อมนะครับของทีมนะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะพิสูจน์นะครับในเกมนี้ว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับเราทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้นะเพราะว่า สัมภาษณ์มันก็มีอื่นๆนะแต่ว่ามันไม่ได้ประเด็นสำคัญอะไรมากนะครับ เราไปดู คาดว่านะแผนที่ใช้ในเกมพรุ่งนี้นะครับ ผมก็มองไว้ประมาณนี้นะ สี่สามสาม แล้วแต่นะผมมองไว้สองแง่นะครับก็คือเล่นหลังสามกับเล่น สี่สามสาม สู้ไปเลยนะครับ จอร์จินโญ่กับกองเต้น่าจะได้ลงสนามแต่ว่ามัตเตโอโคสิตอย่างเกมที่แล้วเนี่ยครึ่งแรกเล่นไม่ค่อยดีนะแต่ว่าก็เลยถูกเปลี่ยนตัวออกแล้วส่งรอสบาร์คลีย์ลงแต่ เกมนี้ถ้าผม ผมมองไปนะถ้าส่งรอสบาร์คลีย์อาจจะเสี่ยงไปนิดนึงเพราะว่าเกมนี้เหมือนเราต้อง ครองบอลสู้กับเขานะครับ คือทางแมนซิตี้ก็ก็จริงนะที่อาจจะ ไม่มีอาเกโร่นะครับแน่นอนแล้วแล้วก็ เป๊ปได้พูดนะครับในสัมภาษณ์นะครับผมได้ไปดูมานะครับ ทางเป๊ปบอกว่าเขาจะ เอ่อเหมือนกับ คือคุยในเชิงจิตวิทยานะครับ เขาบอกเขาชื่นชมแลมพาร์ดนะว่าแลมพาร์ดเนี่ยอนาคตในอนาคตน่าจะเป็นโค้ชที่ดีที่สุดในโลกนะครับผมคือ เป๊ปเนี่ยคำพูดเขาเนี่ยคือบอกไว้เลยว่ามันเป็น จิตวิทยานะครับอย่าไปไอ้นี่ไอ้นั่นกับมันมากนะครับแล้วก็ เขาก็บอกด้วยว่าเขาจะส่งนักเตะแบบอาจจะเป็นชุดผสมอาจจะพักตัวหลักไว้บ้างครับไว้เล่น เอฟ เอ คัพกับนิวคาสเซิลซึ่งผมบอกบอกเลยนะอย่าไปเชื่อมากนะครับสำหรับเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะเขาจัดเต็มแน่ครับถึงแม้เขาจะรู้ว่ายังไงไล่ลิเวอร์พูลไม่ทันจะทำยังไงก็แล้วแต่นะมันไล่ลิเวอร์พูลแต่ว่าเขา ทุ่มทุ่มทุ่มเททุกเกมคุณเห็นคือเพื่อนๆแฟนเชลซีดูได้เลยนะครับสองนัดที่ผ่านมาเขาทุ่มเทขนาดไหนนะครับ นั่นแหละครับคือยังไงไม่ไอ้นี่กับเชลซีแน่นอนนะครับไม่ ไม่แบบไม่อ่อนข้ออะไรให้เชลซีแน่นอนนะผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะครับ คือทางฮูสกอร์เขาจัดมาประมาณนี้นะครับ ก็ สี่สามสาม นะเกโปโกเป็นเกบ้าอาริซาราก้านะครับ แผงหลังสี่คนก็มีมาร์กอสลองโซ อันโตนิโอ รูดิเกอร์แล้วก็อันเดรคริสเตนเซนนะครับ เกมวันเกมกับวิลล่าเนี่ยขณะคือแบบผิดพลาดตรงนั้นผมก็ยังหวั่นๆเลยนะว่าจะถ้าเจอเกมรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้มันจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็แบ็คขวาเป็นเซซ่าอัสปิเกต้านะครับกองกลางก็มีจอร์จินโญ่เอ็นโกรกองเต้มาเตโอโควาซิชนะครับก็คล้ายๆน่าจะเป็นชุด อ่าน่าจะดีที่สุดก็ได้นะครับถ้าถ้าจัดแผน สี่สามสาม อย่างนี้นะครับ ส่วนกองหน้านี่ก็เป็นคริสเตียนบูริสิตนะครับน่าจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงนะครับหนังเกมที่แล้วลงมาพลิกเกมนะเกมเนี่ยผมเชื่อน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับส่วนกองหน้าก็เป็นชิลูนะแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นวิลเลียนนะครับ เอ่อ ผมจะให้ดูภาพอันนึงนะครับที่ผมไปดูไฮไลท์มานะครับที่แมนซิตี้เอาชนะเบอร์ลี่แบบถล่มทลาย ห้าศูนย์ เลยนะครับ เนี่ยมันเป็นภาพนี้นะครับคือผมแค่มาตอนริยาดมาเลสยิงลูกสามหรือลูกสองเนี่ยผมไม่แน่ใจนะน่าจะลูกสองนะครับ คือผมจะอธิบายตรงนี้ว่า เกมของแมนซิตี้อ่ะ เวลา สมมติเขาได้ครองบอลนานๆเนี่ย มันเหมือนกับว่า ผู้เล่นอ่ะที่จะ พุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อจะได้เชื่อเพื่อที่จะทำทำประตูเนี่ย มันค่อนข้างชัดเจนครับว่าเขาจะไม่เคยต่ำกว่าสี่หรือห้าคนเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผม ผมบอกไว้ตรงนี้แล้วว่าถ้าเชลซีอ่ะเกมพรุ่งนี้ถ้าโดนกดมากๆเนี่ย ผมว่ามีโอกาสเสียประตูสูงมากนะครับแล้วก็ด้วยความสามารถเฉพาะตัวและอย่างฟิลโฟเดนนะครับตอนนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างฮอตมากๆนะครับตอนนี้ มีทั้งลูกยิงไกลของเขาด้วยนะครับแล้วก็การส่งบอลที่เฉียบขาดนะครับดูอย่างภาพเนี่ยครับที่เนี่ยครับ คือเหมือนพลิกแล้วก็ส่งให้กับทาง รู้สึกจะเป็นดาบิดซิลบาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ คือส่งทะลุดูครับ ในกรอบเขตโทษแมนซิตี้มีกี่คนครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับรวมระยะมาเลยฝั่งนู้นไปด้วย นะครับเนี่ยครับเขาใช้วิธีอันนี้เป็นลูกเตะมุมครับก็ใช้วิธีประมาณนี้ครับในการโจมตี เปิดช่องในการส่งไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปโถมอยู่ใน กรอบเขตโทษเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับ อีกภาพนึงผมไม่ได้เอามานะแต่ก็ขออภัยด้วยนะครับคือมันเป็นการทำเกมขึ้นมานะครับ คือตรงกลางเนี่ยมันมีแค่เดอะบอยกับโรดี้แค่นั้นนะครับ แต่ตัวอื่นอ่ะพวกฟิลโฟเดนเกมรุกต่างๆบางทีคายวอลเกอร์เติมขึ้นมาบางที โรดี้ก็เติมขึ้นสูงเหมือนกันนะครับบางทีนะแบบคีวินเดอะบอยจะอยู่ในแนวลึกอยู่ตรงแถวสองแล้วก็เปิดเข้าไปอะไรประมาณเนี้ย คือเนี่ยครับในจุดตรงเนี้ย ที่เชลซีจะโดนเจาะแน่ๆนะครับเพราะแมนซิตี้ไม่ค่อยเล่นลูกโด่งอยู่แล้วครับมีบ้างเป็นบางจุดนะครับเป็นบางครั้งที่จะใช้บอลครอสครอสจากด้านข้างอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ผมเลยมองว่าเกมเนี่ยเสมอเนี่ยคือเป้าหมายเบอร์หนึ่งของเราดีกว่านะครับเสมอไม่มีปัญหาครับถึงแม้แมนยูจะชนะลัจจี้เรามาเหลือ สองแต้มแล้วเราเสมอแล้วแต้มเดียวแต่ว่า คือเราผ่านซิตี้ไปหลังจากนี้เราจะเจอทีมมันไม่ได้หนักมากนะครับแล้วก็ไปเจอลิเวอร์พูลอีกทีหนึ่งนะครับ คือเราผ่านเกมนี้ไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปวิตกกังวลว่าเอ้ยเราจะเสีย top four ในช่วงสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ผมแค่มองว่า เอาง่ายๆอย่าเสียประตูให้มันเร็วหรือว่า ผิดพลาดอะไรให้มันง่ายๆอะไรแบบนี้นะครับเพราะอย่างแผนแมนซิตี้เขาเล่น สี่ สาม สาม นี้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีทางเปลี่ยนนะครับ แล้วบอลของเป๊ปโกเดล่าต้องเข้าใจด้วยนะว่าเขาเล่นบอลกับพื้นและจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำนะครับการเข้าทำที่แบบเป๊ะนะครับ สองนัดที่ผ่านมาเห็นได้ชัดนะครับว่า แมนซิตี้ชุดนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับถึงแม้ ถึงแม้ จะเป็น นักเตะอย่างฟิลโฟเดนหรือใครก็แล้วแต่นะครับดาบิดซิลบาที่ speed ต้นไม่ได้มีจัดจ้าอะไรแต่ว่า sense ในการส่งบอลของเขามันเฉียบขาดอยู่เสมอนะครับก็มองข้ามไม่ได้ครับในจุดตรงนี้นะ คือเชลซีแผงหลังน่าเป็นห่วงเกมนี้นะครับ คือเป็นห่วงเกมเกมรับดีกว่านะครับเกมรุกมันไม่มีปัญหาครับ มันก็จะทำให้กองเต้โคสิตหรือจอร์จินโญ่เนี่ยของเรามันน่าจะไปแพ็คอยู่ในแดนเยอะนะครับแล้วก็วิลเลียนปูริสิตลงมาไล่ด้วยไม่ให้คายวอลเกอร์กับเบนจามินเมนดี้อะไรขึ้นมาสูงอะไรประมาณนี้ครับ คือมันจะเป็นเกมที่ชิลูคงจะโดดเดี่ยวมากพอสมควรนะครับผมมองอย่างนั้นนะครับแล้วก็ มันจะทำให้แบบการเชื่อมเกมระหว่างมิดฟิลด์กับกองหน้าหรือแนวรุกของเราเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ space ที่มันห่างกันมากนะครับผมมองอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้า เราตั้งรับแล้วคอยสวนกลับแล้วแบบเฉียบขาดนิดนึงนะครับ มันก็มีโอกาสที่เราจะได้ประตูแล้วก็เก็บชัยชนะได้นะ เพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยถ้า นานๆยิ่งเจาะไม่เข้ายิ่งเจาะไม่เข้าผ่านไปเรื่อยๆเลยบางทีเขาอาจจะบางทีก็เสียง่ายนะครับ คือบางทีอาจจะสมาธิไม่ได้นิ่งพอเหมือนลิเวอร์พูลนะผมมองอย่างนั้นเลยนะในซีซั่นนี้ที่ทำไมเขาถึง drop แต้มไปเยอะบางทีเจอทีมที่แบบสวนกลับรับแน่นๆแล้วเขาเล่นจนแบบ คือรับจนซิตี้รำคาญนะครับคือทำอะไรก็ไม่ถูกอะไรประมาณนี้คือทำไปก็ผิดพลาดไปเองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นจุดสังเกตนิดนึงนะที่ผมให้ดูในวันนี้นะครับที่เกมรุกของแมนซิตี้ในเกมเบอร์ลี่ในเกมกับเบอร์ลี่ว่าเขาขึ้นเกมขนาดไหนนะครับว่าตัวผู้เล่นเขาในกรอบเขตโทษมันเยอะขนาดไหน คือถ้าเชลซีใช้จุดตรงนี้โจมตีแบบบางทีซิตี้ต่อบอลแล้วเขาขึ้นมาสูงเนี่ยแล้วตัดบอลได้แล้วสวนกลับเร็วอ่ะใช้ความเร็วของพูลิซิชกับวิลเลียให้เป็นประโยชน์นะครับ เชลซีมีโอกาสครับที่จะยิงประตูได้แล้วก็ น่าจะมีมีผลการแข่งขันที่ดีนะครับมันก็เหมือนคล้ายๆเกมกับเกมแรกที่เอ่อเอติฮัดสเตเดียมถึงแม้เราจะแพ้ไป สองหนึ่ง แต่ว่าลูกนั้นนะครับที่กองเต้ยิงได้มันก็พิสูจน์ให้เห็นนะว่าเชลซีมันก็ทำได้นะครับกับแมนซิตี้นะครับก็สำหรับวันนี้ช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ เดี๋ยวเราก็มาคุยกันหลังเกมนะช่วง after the match ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงแล้วก็ดูทิศทางกันต่อนะว่าเชลซีจะเป็นยังไง อย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวเดือนมกราเดือนกรกฎาคมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่ม ในเรื่องของตลาดนักเตะไปด้วยนะครับถึงแม้ก็อาจจะยังไม่เปิดนะคงจะเป็นสิงหาคมอะไรนะตลาดเปิดแต่ว่านักเตะที่เซ็นล่วงหน้าเชลซีอย่างฮาคิมซีเยสแล้วก็ตีโมแวนเนอร์จะย้ายมาแล้วนะครับในช่วงนั้นก็ คอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ